สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะมาทำการ custom สวิตช์หิ่งห้อยเพื่อใช้งานกับสวิตช์ SONOFF Mini Zigbee เป็นเวอร์ชันที่ สอง นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยทำการ custom สวิตช์ลักษณะนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งโดยรวมก็สามารถใช้งานได้ดีครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้สวิตช์ที่เราเลือกใช้มันจะเป็นสวิตช์ที่กดติดกดดับ ทีนี้ปัญหานิดหน่อยนะครับที่เกิดขึ้นเวลาเรานำไปติดตั้งก็คือว่าความยาวของตัวสวิตช์เนี่ยความลึกนะครับค่อนข้างมาก ดังนั้นถ้าหากเราไปติดตั้งแล้วเจอบล็อกตื้นนะครับ เราจะติดตั้งยาก บางทีเราอาจจะต้องพับขาของตัวสวิตช์ด้วย หรือถ้าตื้นมากๆก็ไม่สามารถติดตั้งได้สำหรับวันนี้ผมก็เลยมีตัวเลือกใหม่นะครับ เราจะไม่ใช้แบบนี้ละ ตัวเลือกใหม่ก็คือจะเป็นสวิตช์ลักษณะเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็นแบบกดติดปล่อยดับแบบนี้นะครับ เหมือนกับสวิตช์กริ่งนั่นเอง ซึ่งข้อดีก็คือมันมีระยะนะครับที่สั้นกว่านะครับนั้นเวลาเราไปติดตั้งเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกตื้นมันก็จะง่ายกว่านะครับ ไม่เจอปัญหาแบบก่อนหน้านี้ ทีนี้เปลี่ยนสวิตช์อย่างเดียวก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าโดยเงื่อนไขของสเปคนะครับ คือ external switch ตัวนี้นะครับของ SONOFF Mini Zigbee เนี่ย เขาจะรองรับเฉพาะแค่สวิตช์ที่เป็นสวิตช์กดติดกดดับ ก็คือเหมือนสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดานะครับ ดังนั้นการที่เราจะนำสวิตช์แบบนี้นะครับ ที่กดติดปล่อยดับมาใช้ ถ้าเราต่อโดยตรงกับ external ตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะนำไปใช้งานเราจำเป็นที่จะต้อง modify สวิตช์กันเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในการ modify นะครับ เราก็จะอาศัยการต่อสวิตช์ภายในตัวนี้ออกมาใช้ เนื่องจากตัวนี้สวิตช์ SONOFF Mini เขามีสวิตช์ที่ให้เราทำการกด on off แบบ manual ตรงนี้เป็นสวิตช์แบบเดียวในกับที่เราจะใช้นะครับ ก็คือเป็นกดติดปล่อยดับนั่นเอง ดังนั้นวิธีการเราก็คือเดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อสัญญาณตัวนี้นะครับ ออกมา แล้วก็มาต่อกับสวิตช์ภายนอกตัวนี้ นั้นมันก็จะทำให้เราสามารถใช้งานสวิตช์ตัวนี้ได้ สั่งปิดสั่งเปิดได้ หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูภายในสวิตช์ที่เราจะทำการแก้ไขนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าสวิตช์ตัวนี้ผมได้ทำการ modify วงจรไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องใช้ร่วมกับวงจรกันดูด ดังนั้นผมจะทำการ modify ในส่วนของ line และ neutral ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้จากคลิปก่อนๆนะครับ แต่สำหรับที่เราจะแก้ไขในวันนี้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดของสวิตช์ที่เราจะทำการต่อไปใช้งาน ก็คือเป็นสวิตช์ปิดเปิดแบบ manual นะครับ รวมถึงทำหน้าที่ในการเข้าโหมด pairing ด้วย ซึ่งก็จะมีหนึ่งขานะครับที่เป็นขากราว ตรงนี้จะเป็นขาสัญญาณ เวลาเรากดนะครับ สัญญาณก็จะต่อเข้า ground ซึ่งขา ground นะครับก็จะต่ออยู่กับขา ground ของ external switch ตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือ ground เหมือนกันนี่ก็คือขา ground ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณขาสัญญาณสวิตช์ ภายนอกนะครับ ซึ่ง ขาสวิตช์ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย สัญญาณแยกกันนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเวลาเราจะต่อไปใช้งานเนี่ยก็มีสอง option ให้เลือก ก็คือ หนึ่ง ก็คือเราต่อตัวนี้ออกไป หนึ่ง เส้น แล้วก็ไปเข้าสวิตช์ภายนอกเลย หรือ สอง เราต่อ สัญญาณตัวนี้ ครับ แล้วก็เอามาเข้า terminal ตรงนี้ เพื่อเรานำไปต่อสวิตช์เนี่ยเราก็สามารถต่อกับ terminal ของเดิมนะครับ ซึ่งมันก็จะดูสะดวกกว่าและสวยงามกว่า แต่ว่าถ้าวิธีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะต่อเข้ากับ terminal ของสวิตช์เดิมเนี่ยนะครับ เราก็ จำเป็นที่จะต้อง ตัดสัญญาณ ตัดสัญญาณของ สัญญาณสวิตช์ external เดิมออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้สัญญาณนั้นเนี่ย ไปช็อตกันนั่นเอง โอเค หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำการต่อสายของสวิตช์ภายในเรียบร้อยนะครับ โดยที่วันนี้ผมเลือกที่จะต่อเข้ากับ terminal เดิมนะครับ ก็คือเราต่อจากจุดนี้นะครับ หลบสายมาด้านล่างแล้วก็ ปักกีเข้ากับ terminal เดิมที่เป็น external switch ของเดิมนะครับ โดยที่เราทำการตัดสัญญาณของสวิตช์ ชุดปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือตัดนิดเดียวพอนะครับ เนื่องจากว่าอนาคตเราอาจจะกลับมาใช้แบบเดิม เราก็สามารถ บัดกรีกลับมาได้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ไม่รู้จะเห็นไหม ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ การ modify ภายในก็จะมีแค่นี้นะครับสำหรับการนำมาต่อกับสวิตช์นะครับ ผมอธิบายเกี่ยวกับสเปคของสวิตช์นิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็น Contact เอ็น โอ มาให้หนึ่งชุดนะครับ ก็คือสวิตช์สองเส้นแล้วก็มาเข้าขาละหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ ส่วนอีกสองขาเนี่ยเป็นขั้วไฟนะครับ ดังนั้นสวิตช์ที่เราจะต่อนะครับ มีไฟ ground กับ สามจุดสาม โวลต์ ดังนั้นก็เมื่อเอาสัญญาณสวิตช์มาเข้าแล้วนะครับ หนึ่งขาของสวิตช์เข้ากับขั้วหลอดก็เป็น สามจุดสาม หนึ่งขาของสวิตช์อันนี้เป็น ground ก็เข้ากับขั้วหลอดนะครับ ก็เป็น ground นั้นก็ครบวงจรพอดีก็คือ เอ็น โอ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะครับ พ่วงกับ แรงดันไฟตรงนี้ก็จะทำให้หลอดไฟติด พอดี ดังนั้นการต่อสวิตช์ในวันนี้นะครับ หลอดไฟจะติดตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าเราจะปิดหรือว่าเปิด ครับและนี่ก็เป็นตัวอย่างการต่อใช้งานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสวิตช์ตัวนี้มีการแก้ไขวงจรไปบางส่วนนะครับ ดังนั้นการนำไฟเข้าเนี่ยอาจจะต่างกันไปจากสวิตช์แบบเดิมๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความสว่างใช้งานได้ จะมาดูที่ สวิตช์ SONOFF ZigBee นะครับ ผมจะลองกดสั่งงาน สวิตช์นะครับ กดเปิด กดปิด ก็จะมีช่วงหนึ่งที่ไฟกระพริบแบบเป็นก็เป็นช่วงที่ เป็นการสั่งงาน ไฟก็จะหายไปช่วงหนึ่ง แบบนี้ โอเคครับ สำหรับการทดสอบการใช้งาน ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ นำไปติดตั้ง เพื่อใช้งานจริงนะครับผม สำหรับการติดตั้งนะครับ เราก็จะนำไปติดตั้งร่วมกับ หน้ากาก ปิดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรู วิธีหาจุดกึ่งกลางที่จะเจาะรูก็ ง่ายๆนะครับ ก็คือ หน้ากากของ Panasonic เขาจะมี mark แบบนี้มาให้ ซึ่ง mark ตรงกลางเนี่ยเป็นกึ่งกลางอยู่แล้วครับ นี่เราเดี๋ยวเราลากแนวได้เลย ส่วนด้านข้างก็จะมี mark ให้อยู่แล้ว อันนี้เป็นกึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลากแนวแบบนี้ หาจุดกึ่งกลางแล้วก็ mark แล้วก็เจาะรู ซึ่งสวิตช์ที่ ผมนำมาใช้นะครับ จะเป็นขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจาะรู ยี่สิบสอง มิล นี่ครับ จุดกึ่งกลางแบบนี้นะครับ ครับ แล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการนำมาติดตั้งใส่ในบล็อกแทนสวิตช์เดิมนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะการต่อสวิตช์นะครับ ก็จะมีไฟ เป็นไฟหิ่งห้อยแบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถนำมาใช้ ร่วมกับ สวิตช์กริ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเอามาใช้ทำเป็นสวิตช์ สองทางสำหรับไฟบันไดนะครับ ตัวนี้เดิมผมใช้เป็น SONOFF Mini Wi-Fi นะครับ แต่หลังจากที่เรา modify สวิตช์ภายในไปแล้วก็เราสามารถมาใช้เป็น ร่วมกับสวิตช์กิ่งแบบนี้ได้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ